ค่ะมาแล้วค่ะ หัดให้น้องลูกข้าวเหนียวมาวิ่งเล่นค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว วิ่งวันแรกมาแล้วมาแล้ว เอาไปไปไป อ่าวิ่งมาหาราช
เห็นว่ามันดีใจได้ได้แล่นเนอะ
ไปไปวิ่งอีกไป ไปวิ่งอีกไป ไปไปวิ่งอีกไป ไป หนูไม่เหนื่อยหอบเลย คนวิ่งตามนี่เหนื่อย ดูดิดูดิมันชอบวิ่งมากเลยค่ะไซบีเรีย มาแล้ววิ่งไปแล้ว หัดให้น้องมาออกกำลังกายนะคะ